สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองปรับตัวสูงขึ้น ทำสูงสุดใหม่ All Time High ที่ระดับ สามพันหกร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยทำราคาสูงสุดใหม่ตามไปด้วย โดยราคาทองคำไทยทะลุผ่านจุดสูงสุดเดิมที่ระดับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำ และสามารถยืนเหนือระดับ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำได้ ถือว่าเป็นการที่ทำให้ราคาทองคำสูงสุดใหม่ทั้งในตลาดโลกและในทั้งในประเทศ ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ซื้อเข้า สองจุดศูนย์ ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปด ตัน ภาพรวมเดือนกันยายนขายสุทธิ ศูนย์จุดแปดแปด ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบัน ซื้อสุทธิ หนึ่งร้อยสี่จุดสองแปด ตัน ขณะที่ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อย จากเมื่อวานเปิดที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดหกสอง จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง เก้าสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสาม จุด ทำให้ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าเล็กน้อย อยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ จากเมื่อวานปิดที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดสาม บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่บอนด์ยิลด์ของสหรัฐค่อนข้างทรงตัว สำหรับการประชุมเฟดที่จะมีขึ้นในวันนี้ทุกฝ่ายต่างคาดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะลดมากกว่านั้น เนื่องจากประธานาธิบดีทรัมป์ได้แต่งตั้งบุคคลที่เขาสนับสนุนเข้าไปทำเข้าไปในธนาคารกลาง โดยวุฒิสภาสหรัฐมีมติอย่างเป็นทางการ รับนายสตีเฟน มิรัน ให้ดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐ ทำให้เขาสามารถเข้าร่วมการประชุมนโยบายที่สำคัญของเฟดในพุธนี้ได้ทันเวลา ขณะที่ทางด้านลิซ่าคุกศาลอุทธรณ์ให้มีคำวินิจฉัยให้สามารถดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐต่อไปได้ เป็นการปฏิเสธความพยายามของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการปลดเธอออก ก่อนหน้าที่มีการประชุมนโยบายการเงินที่สำคัญโดยคาดว่ารัฐบาลทรัมป์จะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกา ต่อเพื่อเป็นการพยายามสุดท้ายที่ในการปลดลิซ่าคุกก่อนที่จะมีการประชุมของเฟด ขณะที่ล่าสุดมีการประเด็นข่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สร้างความประหลาดใจให้กับภาคธุรกิจสหรัฐด้วยข้อเสนอให้ยกเลิกการรายงานผลประกอบการ การรายงานไตรมาสโดยให้บริษัทต่างๆหันมารายงานเพียงปีละสองครั้ง รายหกเดือนแทน โดยการทำเช่นนี้ช่วยประหยัดเงินและทำให้ผู้บริหารสามารถมุ่งเน้นการบริหารบริษัทได้อย่างเหมาะสม ทางด้านน้ำมันดิบสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้น หกสิบเอ็ด เซนต์ เปิดที่ หกสิบสาม จุดสามศูนย์ เหรียญต่อบาร์เรล ขณะที่ล่าสุดรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก ระบุ ธปท.และกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาการเก็บภาษีซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ด้วยสกุลเงินบาท เพื่อชะลอการแข็งค่าของค่าเงินบาทที่ กระทบต่อการส่งออกและการท่องเที่ยว โดยคาดว่าจะยกเว้นภาษีนี้สำหรับการซื้อขายทองคำแท่งเป็นสกุลเงินดอลลาร์ การซื้อขายล่วงหน้าและการซื้อขายจากร้านทองรูปพรรณ ซึ่งผู้ประกอบการค้าทองส่วนใหญ่คัดค้านเนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อการค้าทองคำในประเทศ อย่างไรก็ตามต้องติดตามรายรายงานการประชุมอย่างใกล้ชิดต่อไป วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมราคาทองคำทำราคาสูงสุดใหม่ All Time High และดีดตัวขึ้นสูงจากแนวต้านระยะสั้นที่ระดับ สามพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ หลังจากที่ทรงตัวประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แถวบริเวณ สามพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับอยู่ที่ระดับ สามพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ระดับ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญ สำหรับ Gold Line Futures คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญ และ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันเจ็ดร้อย เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ